สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับคราบขี้กรุนะครับบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับจะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามสันนิษฐานนะครับองค์นี้น่าจะใช้แม่พิมพ์ของทางวัดระฆังมาทำการกดพิมพ์นะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองแก่ปูนเปลือกหอยสุกสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางยาวจรดซุ้มเลยนะครับพระพักเป็นพระพักผลมะตูมนะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอลางๆนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะตั้งฉากนะครับองค์พระนี่จะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะหนานะครับคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระเปิดออกนะครับสภาพเจ้าของเก่านี่ล้างนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุด้านข้างนะครับ องค์พระจะหนาเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับองค์นี้สภาพล้างมานะครับองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับเห็นนะครับด้านหน้า ด้านล่างนะครับพื้นผิวพระเปิดออกนะครับเกิดจากการล้างนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับตรงหน้าอกนะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสภาพใช้ล้างมานะครับทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนามุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเส้นซุ้มนะครับ เม็ดมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี่คราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ร่องรอยแตกลานร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ คราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลัง คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ทุกๆท่านนะครับลองไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านออกมาให้แนวทาง ซึ่งไม่แตกต่างกับผมนะครับ เห็นนะครับสภาพ พื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระเนื้อหาก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านโทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระได้ไม่เกิน10 เดือนนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับผมมีเวลาว่างผมจะเข้าไปตอบนะครับสังเกตเห็นสภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ เนื้อหานี่จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับด้านล่าง เห็นนะครับพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเนื้อหาก็จะแกร่งแก่ปูนนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ เห็นนะครับที่ด้านล่างนะครับ ให้เก็บรายละเอียดให้ดูนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่ม และบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ เห็นสภาพพื้นผิวนะครับเนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน